สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะ Is Trade พอดแคสต์ที่จะพาเราเดินทางจากกราฟที่ผันผวนสู่ใจที่นิ่งขึ้นในทุกๆวัน วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี สอง แล้วนะครับ หัวข้อที่ผมอยากชวนทุกคนมานั่งฟังกันสบายๆในวันนี้ก็คือ SL ไม่ใช่ความล้มเหลว ผมเชื่อว่าคำนี้ใครเทรดมาก็ต้องคงเคยเจอ ต้องเคยเจ็บ บางคนแค่ได้ยินคำว่า stop loss ใจก็เริ่มสั่นแล้วใช่ไหมนะครับ แต่วันนี้ผมอยากชวนมาลองมองใหม่นะครับ ว่าจริงๆแล้ว SL เนี่ยมันอาจกลายเป็นของขวัญในคาบของบทเรียนก็เป็นได้นะครับ SL คือการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ หลายคนมองว่าใครกด SL เท่ากับพลาด หรือต้องเก็บไม้ให้ได้ทุกไม้ถึงจะกลายเป็นคนเก่ง แต่ผมอยากบอกว่า SL คือการวางลงสิ่งเล็กๆ เพื่อรักษาสิ่งที่ใหญ่กว่าเอาไว้ เหมือนกับในชีวิตที่บางครั้งเรายอมตัดใจจากบางเรื่อง เพื่อเก็บคุณค่าที่สำคัญกว่าในระยะยาวนั่นเองครับ เทรดเดอร์ที่อยู่รอด สิบ ปี ไม่ใช่คนที่ไม่เคยแพ้ แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะปล่อย เมื่อไหร่ควรจะวาง ทำไมเราถึงกลัว SL เพราะเรามักเอาความภาคภูมิใจไปผูกกับผลของไม้นั่นเอง ไม้บวกเท่ากับฉลาด ไม้ลบเท่ากับโง่ SL เท่ากับแพ้ อาร์ อาร์ ไม่ถึงเสียฟอร์มไม่เท่นะฮะ เสียฟอร์มไม่เท่นะครับ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าการยึดมั่นถือมั่นคือรากเหง้าของความทุกข์ ถ้าเรายึดผลมากไป ใจเราก็ขึ้นลงตามกราฟ แต่สุดท้ายเราจะกลายเป็นทาสของเทรดโดยไม่รู้ตัว SL ในแง่ธรรมะ ถ้ามองตามหลักธรรม ถ้ามองตามหลักธรรม SL เหมือนความตายของไม้ แต่ความตายไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเปลี่ยน สิ่งใดเกิดขึ้นย่อมดับไป เป็นธรรมะข้อหนึ่งที่ผมใช้เตือนใจเสมอ ไม้ไหนที่พลาดก็แค่ดับไป เหมือนลมหายใจหนึ่งที่หมดไป แล้วเดี๋ยวลมหายใจใหม่ก็เข้ามา ประสบการณ์ตรงของผมกับ SL ผมเคยเทรดไม้ใหญ่ไม้หนึ่งแล้วไม่ยอม SL เพราะผมคิดว่ายังไงมันก็กลับมา แล้วก็ถือจนพอร์ตติดลบหนักมาก ตอนนั้นผมไม่เสียใจเพราะเงิน แต่ผมเสียใจเพราะผมไม่ฟังตัวเอง ใจลึกๆมันรู้แต่มือไม่ยอมกด เหตุการณ์นั้นสอนให้ผมรู้ว่า SL ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเสียงเตือนของชีวิตว่าเราเริ่มหลงทาง จะอยู่กับ SL อย่างสงบได้ยังไง สิ่งที่ผมฝึกมาแล้วใช้ได้จริงๆ มี ห้า อย่างครับ หนึ่ง เปลี่ยนมุมมองว่า เอส แอล คือรั้วป้องกันตัวเรา สอง ถามตัวเองก่อนเข้าไม้ว่า ถ้าขาดทุนเรายังรักตัวเองอยู่ไหม สาม หายใจลึกๆ สามครั้งก่อนเข้าออเดอร์ สี่ เขียนบันทึกความรู้สึกหลังเทรดทุกๆวัน ห้า เป้าหมายไม่ใช่ชนะตลาด แต่คือรักษาใจให้นิ่งในทุกสถานการณ์ ธรรมะที่ผมใช้เตือนใจ ผมจดไว้ ห้า ประโยคนี้ และอ่านทุกๆวันครับ เอส แอล ที่ยอมรับคือทางรอดระยะยาว ตลาดไม่เคยมีเมตตา แต่เราเลือกเมตตาตัวเองได้ แพ้ไม้หนึ่ง ไม่ใช่ชีวิตพัง ความสงบไม่ได้มาจากไม้บวก แต่จากใจที่ไม่ไหวเอน เทรดเพราะอยากเป็นอิสระไม่ใช่ขังตัวเองในความคาดหวัง เอส แอล เปลี่ยนผมได้จริง ผมเคยมั่นใจมาก แต่เทรดติดลบหลายไม้จนหลงว่าเราเก่งมาก ไม่ได้ติดลบนะครับ ขออภัย บังเอิญว่าเทรดติดบวกหลายไม้จนหลงว่าตัวผมเองเก่งมาก แต่พอมาเจอไม้หนึ่งที่ไม่ยอม เอส แอล ตลาดลากไม่หยุด พอร์ตแดงยับ ตอนนั้นผมไม่เสียใจ เพราะเงินแต่ผมอายตัวเอง แล้วผมก็ได้ประโยคนึงจากธรรมะช่วยไว้ ทุกข์เกิดจากการไม่ยอมปล่อยสิ่งที่ควรวาง ตอนนั้นผมร้องไห้เลยครับ เทรดเก่งแต่ใจไม่เก่งจะรอดหรอ ทุกวันนี้เราเห็นคนเก่งเทรดมากมายในโลกโซเชียล แต่เครียดนอนไม่หลับ หายใจไม่ทั่วท้อง ผมเลยถามตัวเองว่า ถ้าอีกสิบปีข้างหน้า พอร์ตผมบวกร้อยล้าน แต่ผมนอนไม่หลับเลย ผมอยากจะได้แบบนั้นไหม คำตอบคือไม่ครับ เพราะสุดท้ายแล้วความสงบต่างหาก ที่คือกำไรจริงๆของชีวิตเทรดเดอร์ สรุปส่งท้าย Stop Loss คือ เอส แอล ไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือระบบวางใจที่ธรรมชาติของตลาดมอบให้กับเรา ใครที่ยอม เอส แอล ได้อย่างมีสติ คือคนที่ฝึกใจให้แกร่งขึ้นเรื่อยๆ เทรดเดอร์ที่รอดได้ในระยะยาว ไม่ใช่คนที่กำไรเยอะที่สุด แต่คือคนที่ไม่แพ้ใจตัวเองต่างหาก ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบ อาจจะมีเล่าผิดเล่าถูก พูดผิดพูดถูก ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอให้พลังจากธรรมะนำทางทุกจังหวะของชีวิต และการเทรดของพวกเราทุกคน พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ วันนี้สวัสดีครับ